สวัสดีค่ะทุกคนในคลิปนี้นะคะ เราจะมาบอกวิธีการดูสินค้าและวิธีการดูขั้นต่ำในหน้าร้านนะคะของ Alibaba ค่ะ ให้เพื่อนเลื่อนลงมาเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นเขียนคำว่า hot เนี่ยแสดงว่าสินค้านี้เนี่ยกำลังเป็นที่นิยมค่ะ และทางด้านขวานะคะ ที่เป็นตัวมงกุฎเนี่ยค่ะ อันนี้คือสินค้าที่ขายดีของร้านเขานะคะ เลื่อนลงมาอีกค่ะ ถ้าเจอเพชรเนี่ยนะคะ ที่เป็นชุดนอนลายมิกกี้เมาส์เนี่ย อันนี้คือสินค้ามาใหม่ค่ะ ถ้าเป็นเพชร กดเข้ามาเลยค่ะ และถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะดูขั้นต่ำในการสั่งซื้อนะคะ ก็เลื่อนลงมาค่ะ ตรงนี้ค่ะ ตรง สิบห้า หยวน สิบสี่ หยวน แล้วก็ สิบสองจุดห้า หยวนเนี่ยนะคะ ตรงข้างล่างเนี่ยค่ะ เขาจะบอกว่าเนี้ยต้องสั่ง สาม ชิ้นขึ้นไปนะคะ จะได้ราคา สิบห้า หยวนค่ะ สิบ ชิ้นถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้นเนี่ย จะได้ราคา สิบสี่ หยวน แล้วก็ หนึ่งพัน ชิ้นขึ้นไปจะได้ราคา สิบสองจุดห้า หยวนค่ะ